หลวงพ่อครับหลวงพ่อ อาหารเช้าของผมรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีเหมือนกัน
อ๋อ ถ้าผมก็เป็นศิษย์หลวงพ่อได้แล้วสิครับ
ก็บอกแล้วอาตมาเป็นพระธุดงค์รับใครเป็นศิษย์ไม่ได้ ไม่เฉลียวเลย
ผมตามหลวงพ่อไปได้ไหมครับ
<laughs> ฉลาดขึ้นแล้วนี่
ฮะ
<laughs>
ชัยโย ไม่ไหวแล้วครับหลวงพ่อ ผมลงไปดันเรือในน้ำดีกว่านะฮะน้ำมันเข้าเยอะเหลือเกินอ่ะ
ก็ดีเหมือนกัน
โอ๊ย
นั่นไงไอ้เคจริงๆละจำเร็วไอ้บิน จำมองอะไรอยู่จำเร็วจำกำลังแผ่อยู่แล้วสัพเพสัตตาสัมปาโหนตุ
หลวงพ่อ หลวงพ่อแผ่เมตตาเร็วหลวงพ่อแผ่เมตตาสิ แปลว่าอะไรหลวงพ่อ
สัตว์ทั้งหลายจะเป็นผู้แปลไม่ทันแล้ว
หลวงพ่อเร็วๆดูสิมาแล้ว
เองอย่าพูดมากกูสมาธิเสียหมดแล้วตอนนี้กูก็แผ่ไม่รู้เรื่องแล้วเองเฉยเฉยเองเฉยเฉย
เร็ว หลวงพ่อใกล้เข้ามาแล้ว
กูเห็นแล้ว
เฮ้ย
อย่าพูดมากยังไม่ได้ทำอะไรเรา
ไม่ทำอะไรมันจะงาบอยู่แล้วหลวงพ่อเอาคนมา
เดี๋ยวเขาจะไปไหน
หลวงพ่อระวังลมแรง
จับเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับทีเร็ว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  ถามไปไหนเนี่ย ธรรมสมณกาโล ธรรมสมณกาโล ธรรมสมณกาโล
หลวงพ่อ ทำน้ำมนต์ไล่จระเข้เหรอครับ
เปล่าทำน้ำมนต์ไล่ซวยสิ
ใครซวยครับ
เอง
ขอบคุณครับที่หลวงพ่อให้พรผมแต่เช้าเลย แล้วหลวงพ่อก็ทำน้ำมนต์ลดให้ผมใช่ไหมครับ
ใครบอก ข้ารถของข้าเองเว้ย
อ้าว นึกว่าลดให้ผม
ต่อไปขอให้เจอแต่โชคดีเพียง ขอให้รอดพ้นจากอุบัติเหตุทั้งหลายทั้งปวงเพียง
หลวงพ่อครับหลวงพ่อ
อะไรวะ
เหลือไว้ให้ผมบ้างนะครับ
นะ เอ็งไปรถไกลๆข้าก็แล้วกัน เดี๋ยว เอ็งจะไปรถที่ไหนอ่ะฮะ
ลดให้ไกลๆหลวงพ่อนะครับ
ดี เฮ้ย มึงเอ้ยไอ้เป็นไอ้เวน
ขอโทษหลวงพ่อผมไม่ได้ตั้งใจ
น้ำมนต์ละเฮ้ยยังไม่ทันหมดตัวทำกูอีกแล้ว เฮ้ยไอ้ตัวซวย มึงจะกลับมาให้กูเห็นหน้าอีกนะมึงนะไอ้บิน แม่มึงจะทำให้กูเสียพระ